ซุ้มล้อนะคะจะเป็นแบบ หก นิ้วนะคะ ทรงมีหมุดค่ะ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ สีดำเงาปัดขลิบสีเงินแบบนี้นะคะ เสริมหล่อนะคะ กับแผ่นปิดท้ายฟอร์ดค่ะ ปุ่มกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นปรับโหมดขับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อนะคะ สวัสดีค่ะ นุ้งหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุ้งหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถรุ่นสปอร์ตค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ราคาตัวรถนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสีดำแต่ออกมาดูเท่แล้วก็ดูดุสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมเลยค่ะว่าเสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ ใส่เป็นทรงแรปเตอร์ค่ะ สีดำขอบแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ สาม จุดมีมาให้พร้อมเลยค่ะครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับเป็นไฟ แอล อี ดี ทรง C-clamp ค่ะ เสริมหล่อกับกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ค่ะ เท่ดูดีมีสไตล์เลยนะคะ พร้อมกับไฟแบบ double light ค่ะ มีไฟหรี่และเลี้ยวด้วยตัวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกครบเลยค่ะ หูลากแบบนี้นะคะ สามารถลากวัตถุค่ะได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยนะคะ ด้านล่างก็ใส่เป็นกันแคร้งของ Hamer นะคะ สีแดงสดใสแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนค่ะจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ two-tone สามสีเลยค่ะ ก็คือสีดำด้านแต่กับดำเงานะคะ แล้วก็คลิปด้านข้างสีแดงค่ะ เท่ไปเลยนะคะ จะสังเกตว่ารถคันนี้นะคะ มีความสูงมามากกว่ามาตรฐานค่ะ เพราะว่านี้เสริมก้อนหนุนหัวโช้คเพิ่มให้อีก สอง นิ้วเลยค่ะ ซุ้มล้อนะคะจะเป็นแบบ หก นิ้วนะคะ ทรงมีหมุดค่ะ อยู่คู่กับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ สีดำเงาปัดขลิบสีเงินแบบนี้นะคะ รัดด้วยยาง oversize ค่ะ ซีรีส์ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ใช้เป็นยางมัทะเลนะคะ ยาง เอ็ม เอ็ม พี แบบนี้เลยนะคะ ดอกยางใหญ่ๆหนาๆเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปีกนกปรับองศาให้ด้วยนะคะ เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายางที่สำคัญแข็งแรงทนทานด้วยนะคะ เท่ไปเลยค่ะลวดลายสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ไดคัตออกแบบพิเศษตามใจของคุณลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะ เสริมหล่อค่ะกับบันไดข้างของ Hamer ค่ะ เท่ดูดีมีสไตล์เลยนะคะ พร้อมกับกันลื่นนะคะ กับรุ่นใหม่ของ Next Gen ค่ะ เซ็ตครอบดำใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้วยรองมือจับกันสั่นข้างและก็ราวหลังคาค่ะ มาดูที่ roll bar กันบ้างค่ะ เป็นของ Hamer นะคะ รุ่น Warrior นั่นเองค่ะ ดีไซน์แบบตะข่ายรังผึ้งแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้อย่างครบคันเลยค่ะ ครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี คู่ตัวโรงงานค่ะ เสริมหล่อนะคะ กับแผ่นปิดท้าย Ford ค่ะ background ดำด้านแล้วก็ตัว Ford ดำขอบแดงนั่นเองค่ะ กันชนท้ายของ Hamer นะคะ กับรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะคะ หล่อดูดีเท่มีสไตล์เลยนะคะ ใครที่ชอบชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ดูคันนี้ได้เลย ต้องบอกเลยว่าแต่งจัดเต็มมากๆค่ะ เดี๋ยวนี้จะพามาชมภายในตัวรถนิดนึงนะคะ ว่ารุ่นสปอร์ตภายในจะสวยขนาดไหนคะมาดูกันเลยค่ะ ภายในนะคะ คุมโทนเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงพวงมาลัย multifunction ค่ะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยแล้วความเร็วที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทมีให้ครบเลยค่ะ หน้าจอกลางนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ ขนาด สิบ นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ แอปพลิเคชันทุกอย่างเลยนะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนั่นเองค่ะ ปุ่มกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นปรับโหมดขับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อนะคะ ไม่ว่าใครจะขับนะคะ ก็ควบคุมรถได้ง่ายนะคะ ตามคอนเซปต์ของคุณลูกค้าเลยนะคะ ตามลักษณะการขับขี่นั่นเองค่ะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ เราใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak นะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันค่ะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์ สีเทานะคะ แล้วก็สีส้มเพิ่ม หมื่น ค่ะ ใครที่ชอบรถหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถไป follow หนิงเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage Ford นุ้งหนิงนั่นเองค่ะ หรือว่าโทรหากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นะคะ เซฟเบอร์ไลน์ขึ้นค่ะ ถ้าชอบรถหล่อๆแบบนี้อย่าลืมกดกระดิ่งให้หนิงด้วยนะคะ ในช่อง YouTube Ford นุ้งหนิงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ